ท่านประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ ซื้อคอมมาแล้วอัปเกรดไม่ได้ พี่ครับอัปเกรดโคตรยากเลยทำยังไงมาซื้อคอมกับเราสิ iTeeMz ครับ เฮ้ยทุกท่านพบกับร้านคอม iTeeMz อีกแล้ว ที่นี่ที่มีคอมครบชุดครบเซตแบบสวยงามจัดหนักจัดเต็มให้ทุกท่านกันครับ วันนี้เราจะมาบอกนะครับว่าซื้อคอมกับเราแล้วมันอัปเกรดได้นั่นเองนะครับผมเคยซื้อไปชุด 20,000 ครับเมื่อปีที่แล้ววันนี้ครับมาอัปเกรดกับการ์ดจอตัวใหม่ RX 6500 XT นะครับผมตัวนี้ครับกับงบหมื่นต้นๆ ตัวนี้อยู่ 19,000 บาทนะครับจากศูนย์ใหญ่เลยประกัน 3 ปีเต็มๆครับมาอัปเกรดนะครับตัวนี้เคยซื้อไปเป็น Ryzen 5 2400G RAM 16 GB และก็ไม่มีการ์ดจอใช้เป็น on board นะครับผมตัวนี้ก็เลยมาอัปเกรดการ์ดจอเพื่อที่จะเล่น Five-M ได้ลื่นยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเข้า Five-M แล้วจะลื่นขึ้นไหมจากตอนแรกนะครับ FPS เท่านี้เลยครับ Ryzen 5 2400G นะครับผม FPS เท่านี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจากที่เราอัปเกรดแล้วเป็น 6500 XT ตัวนี้นะครับจาก ASUS เราจะมาดูกันนะว่ามันเล่นลื่นแค่ไหน และก็ที่สำคัญคือมันคุ้มค่าคุ้มราคาที่เสียไปไหมกับงบประมาณหมื่นเดียวเพิ่มการ์ดจอนั่นเองครับนี่ครับก็เข้ามาสู่ในตัวเกมนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าตอนที่เราไม่มีการ์ดจอนะครับผม FPS ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็บอกตรงๆนะครับว่าถ้าไม่มีการ์ดจอถามว่าเล่นเกมได้ไหมกับ Ryzen 5 2400G ตัวนี้กับ Vega 11 ตัวนี้ก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่นะครับแต่ว่ากรณีที่จะเอาไป stream เกมเอาไปเล่นเป็นแบบจริงจังเกม AAA เนี่ยผมว่ายังไม่ work นะ FPS เท่าจอไหมก็ไม่เท่าจอที่ได้ไปนะครับ75 Hz ตอนนี้ลองมาดูในตัวเกมนะครับก็ยังไม่ถึงนะอาจจะมีบางเกมที่ถึงได้อย่างเช่นตัวเกมยิงแนวFPS ที่ปรับต่ำก็ยังเป็น100 เฟรมได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าลองไปเล่นเกม AAA จริงอาจจะอยู่ 30-40 เฟรมแล้วก็บอกตรงนะครับว่าอาจจะดูไม่สบายตานักนะครับผมแต่ถ้าเราเป็นการ์ดจอ RX 6500 XT ตัวนี้นะครับผมเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัว FPS ขึ้นมาโคตรเยอะนะครับถ้าเป็น Ryzen 5 ตัวนี้นะครับผม Ryzen 5 Gen 2 ตัวนี้นะครับผมและที่สำคัญคือบอกตรงๆนะครับว่าคุ้มค่าแน่นอนครับที่จะอัปเกรดไปนะครับผมใครที่แบบมีสเปค CPU Intel อยู่ต้องเสียใจด้วยที่ on board แรงไม่เท่ากับ Ryzen 5 2400G หรือ 3400G ตัวนี้แต่ว่าในอนาคตก็อัปเกรดการ์ดจอเอานะแต่ว่าตัวนี้เล่นได้โดยไม่มีการ์ดจอเลยพอมาอัปเกรดการ์ดจอเห็นไหมครับว่า FPS พุ่งดีดกระจายแบบโอ้โหยอดเลยบ้าไปแล้วโอ้โหมันคุ้มค่าจริงกับเงินที่เสียไปครับกับหมื่นต้นๆเท่านั้นครับตัวนี้ครับเป็นตัวPCIe 4.0 ด้วยนะ OC นะครับกับ Radeon RX 6500 XT ตัวนี้นะครับผมที่สำคัญคือเล่นได้ทุกเกมแล้วก็ทำงานได้ทุกอย่างนะครับผมเพราะว่าเป็น driver ใหม่จากทาง AMD ใครที่เคยใช้ AMD แล้วก็มาเคยแบบว่าเอ้ย AMD มันไม่ค่อยดีเลยจากสมัยก่อนตอนนี้เปลี่ยนใจยังทันนะครับเพราะว่า AMD ตอนนี้พัฒนามาไกลมากครับผมอาจจะเหยียบกับ NVIDIA ได้เลยนะครับผมใครที่เคยใช้อยู่ก็จะรู้นะครับว่าตอนนี้ driver AMD มันมาไกลแล้วนะครับผมอ่ะตามนี้ละกัน test เกมค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเดี๋ยวเราไปดูด้านของการใช้งานจริงแล้วก็สเปคแบบรวบรัดกันดีกว่านะครับไปดูกัน มาครับผมกลับเข้ามาในตัวความจริงของโลกใบนี้นะครับกับเกม GTA V 5M นะครับผมที่อัปเกรดการ์ดจอแล้วกับตัว RX 6500 XT เดี๋ยวเราจะมาดูในตัวเกมแล้วก็ FPS นะครับเมื่ออัปเกรดการ์ดจอไปแล้วเนี่ยมันจะเล่นลื่นแค่ไหนนั่นเองนะครับผมไปดูกันดีกว่านะครับไปครับดูกันเลยมาครับผมกับในตัวเกม GTA V 5M นะครับของน้องออกัสนะครับผมที่มาอัปเกรดตัวนี้ไปนะครับลองดูที่มุมซ้ายบนนี่นะครับผมจาก frame rate ประมาณ 30 เฟรมนะครับตอนนี้ขึ้นเป็น 70 เฟรมครับแล้วก็จะมีดีดไปถึง 100 เฟรมได้เลยเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับเดี๋ยวลองดูกันครับเห็นไหมว่า frame rate ขึ้นมาประมาณเกือบ 30-40 เฟรมนะครับผมปรับเป็น ให้ดูก่อนให้ดู setting ก่อนนะครับผมถ้าสมมุติเราปรับ low เดี๋ยวเราปรับ low นี่นะครับเดี๋ยวเราลองปรับตัวกราฟิกอันนี้ผมปรับสุดนะปรับสุดเป็น high นะครับนี่ครับปรับเป็น high นะครับ แล้วก็ตัว texture เป็น very high นะครับ frame rate อยู่ประมาณ 60 เฟรมนะครับผมเป็น full HD นะครับถ้าปรับเกมจะรีคอมด้วยโอเคไม่เป็นไรก็คือปรับ high นะครับ frame rate อยู่ประมาณ 70-80 เฟรมนะครับแล้วก็ภาพสวยมากลื่นเลยครับผมตัวนี้เราลองรีเกมดูไหมฮะถ้าสมมุติว่าเราจะลองปรับแบบเล่นจริงจังจะเป็นยังไงอันนี้คือผมลอง test ว่าปรับ very high เนี่ยมันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับ frame rate อยู่ประมาณทะลุจอครับคือจอเนี่ยมัน 75 เฮิร์ตซ์ frame rate ตกอยู่ประมาณ70-80 เฟรมเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมอันนี้คือมาในเมืองใหญ่ๆคนเยอะๆนะครับเซิร์ฟลื่นเลยครับบอกเลยว่าลื่นมากนะครับตัวนี้แต่ว่าหน้าน้องไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะผมว่า เอ้ยนี่ครับ80 70 fps นะครับผมได้อยู่สบายๆครับลื่นๆเลยนะครับกับเกม GTA V 5M นะครับผมเราจะสามารถไปหาคนอื่นได้ไหมนี่เอ้ยมีคนมานะครับผม ไปด้วยได้ปะล่ะนี่เป็นคนจริงๆนะครับนี่เป็นคนจริงๆนะครับเราสามารถคุยกับเขาได้ไหม โอ้ยคนเยอะจังเลยค่ะรถอยู่ค่ะ สวัสดีนะคะ อย่างฮะโอ้ สวัสดีค่ะ เดินตามมาทำไม อย่าค่ะอย่านะคะ ตลกว่ะตามนี้แล้วกันนะครับอยู่ประมาณ80 fps ได้นะครับไปดู fps บนจอก่อนไม่โฟกัสอีกนี่นะครับ80 fps นะครับผมเห็นชัดๆเลยครับว่าเล่นแบบ Full HD เนี่ยสบายๆนะครับผมกับเกม GTA V 5M นะครับผมอันนี้มาอ้อเราออติกเราไม่ได้นะครับเนี่ยโอ้โหตายแล้วตายแล้วมาชงมาชี้ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรผมมาฟังเสียงเขาก่อนนะ ครับผมสวัสดีครับวันนี้คุณกำลังอยู่ในช่อง iTeeMz นะครับผมกำลัง live stream อยู่นะครับ test ตัวคอมพิวเตอร์แบบครบชุดครบเซตนะครับที่สามารถเล่น GTA V Five-M ได้ครับ ตัวนี้มาอัปเกรดนะครับจาก Ryzen 5 2400G นะครับ แล้วก็เป็น on board นะครับผม แต่ว่าตอนนี้เราอัปเกรดเป็น RX 6500 XT นะครับผมราคาหมื่นต้นๆนะครับผม ถือว่าลื่นมากๆกับ 80 FPS นะครับ แบบปรับ High นะ ไปด้วยดิ ผมไปด้วยได้ปะเฮ้ยอันนี้ตัวของน้องเขาผมเอาคอมเขามาอัพ นี่ฮะเลี้ยวจัดเลย เวลาขึ้นรถนะครับ FPS drop ไปอยู่ประมาณ 60 FPS นะครับผม ถือว่าทำออกมาได้โอเคอยู่นะครับ กับจอ 75 Hz ตัวนี้นะครับผม ที่สำคัญคือไม่ lag เลย ไม่ lag เลย ไม่ตก map นะครับผม กับ Ryzen 5 2400G แล้วก็ตัว RX Radeon ตัวนี้นะครับ 6500 XT 4 GB ตัวนี้นะครับ งบรวมๆแล้วรวมจอแล้วนะครับ อยู่ประมาณที่30,000 ต้นๆ เท่านั้นนะครับ กับจอ 24 นิ้วนะครับผม ขอบคุณครับที่พาขับรถเล่นนะครับผม ขอบคุณมากครับ เซิร์ฟนี้อัธยาศัยดีนะครับผม ก็เนี่ยฮะ เห็น FPS ไหมครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับผมว่าเวลาขับรถจริงๆเนี่ย FPS อยู่ประมาณ 70 80 FPS ได้อยู่นะครับ เห็นไหมฮะ 70 80 FPS ครับ เล่นจริงๆนะครับ อันนี้เล่นจริงๆ เดี๋ยวคุณพาผมไป drop ในเมืองได้ไหมครับ เดี๋ยวผมต้องออกตัวน้องเขาละ เดี๋ยวเขาจะเข้าเกม เดี๋ยวอาจจะเจอสาวอีกคนนึง ถ้าสมมติเจอกันก็ยินดีด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก เดี๋ยวผมพาผมไป drop ทีขอบคุณครับ อันนี้เดี๋ยวเขาจะพาเราไป drop ในเมืองนะครับผม เพราะว่าเราก็ test กันพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราต้องส่งเครื่องคืนน้องแล้วนะครับผม อันนี้ชื่อน้องออกัสนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาคุยปิดท้ายกันเรื่องของสเปคอีกที แล้วก็รายละเอียดการส่งมาอัปเกรดที่ร้านคอม iTeeMz นะครับ ไปดูกัน เป็นไงบ้างครับกับการอัปเกรดตัวการ์ดจอ Radeon RX 6500 XT วันนี้นะครับ เล่นตัว GTA V Five-M ได้ลื่นๆเลยนะครับ จากที่เคยซื้อไปตอนนั้นนะครับผมกลับมาอัปเกรดแค่งบหมื่นต้นๆนะครับ ก็เล่น FPS ทะลุจอไปแล้วครับ ตัวนี้จอ 75 Hz ไป 80-90 FPS เลยนะครับ กับ GTA V Five-M ครับ ตามนี้แล้วกัน แล้วก็ถ้าสนใจยังไงนะครับ จะมาอัปเกรดร้านคอม iTeeMz เนี่ย จะมาอัปเกรดยังไงล่ะ ก็ทักสอบถามในเพจตรงนี้ได้เลย นี่นะครับเพจคอม iTeeMz นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์แปดริ้ว มีจัดส่งบริการทั่วประเทศครับชำระเงินผ่านบัตรเครดิต แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วย แต่ว่าเก็บเงินปลายทางเนี่ยจะมีตัวเงื่อนไขนิดหน่อยนะครับ เป็นค่ามัดจำหรือค่าจ่ายล่วงหน้า แล้วก็ที่เหลือไปเก็บที่ปลายทางหรือหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมต้องแจ้งก่อนนะครับว่าเป็นลูกค้าเก่านะครับที่เอาคอมกลับมาอัปเกรดนะครับจากชุดประมาณ 19,900 นะครับ ตัวนี้พร้อมจอ 24 นิ้ว พร้อมเคสสวยๆแบบนี้ แล้วก็มีตัว CPU นะครับที่รออัปเกรดคือ Ryzen 5 2400 นะครับผม 4 core 8 thread ที่มี GPU on board นะครับ สามารถเล่นได้ตอนนั้นก็เล่นได้ คือ 20,000 ก็เล่นได้แล้วกับ GTA V Five-M แต่ว่าเขาต้องการภาพที่ดีขึ้นความคมชัดที่มากขึ้นนะครับ เลยมาอัปเกรดเป็นตัวนี้ครับ Radeon RX 6500 XT ตามที่ผมแจ้งไปนั่นเองครับหมื่นต้นๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถือว่ามีประสิทธิภาพที่ดีสมราคามากๆ ในช่วงนี้นั่นเองครับผม เป็นไงฮะว่าลื่นไหมถ้าลื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ใครจะสั่งคอมยังไงครับ มีคอมสวยๆ เด็ดๆ ยังไง มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับคนงบน้อย คนงบทุยคนงบกลางๆนะครับ ยังไงก็เข้าไปดูหน้าแฟนเพจได้มีโปรโมชั่นทุกเดือนนะครับ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตามราคานะครับ ราคาขึ้นเราปรับขึ้น ราคาลงเราก็ต้องปรับลงครับผม ตามนี้ครับกับร้านคอม iTeeMz นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ see you ฟิว.